วันนี้เราจะเที่ยวแบบ New normal นะคะ ก็คือการเหมาตุกๆ ไปเที่ยวรอบกรุงเทพนะคะ
อืมฟังนะ ทุกร้านในเยาวราชเจอร้านนี้ตาย ทำไมมันดีทุกอันอย่างเงี้ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วจ้า วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะว่าวันนี้เราจะเที่ยวแบบ New normal นะคะ ก็คือการเหมาตุกๆ ไปเที่ยวรอบกรุงเทพนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นบรรยากาศ ความสวยงามของเมืองกรุงนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ พวกร้านค้าต่างๆ แบบช่วงนี้เขาได้รับความเดือดร้อนไง มันอาจจะเงียบและซบเซานะคะ แต่ก็ยังต้องเปิดร้านอยู่ ยังต้องมีคอสในการจ้างพนักงาน เปิดร้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าร้านอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจำเป็นต้องเปิดในช่วง New normal นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครที่ดูอยู่บ้านนะคะ ก็ไม่เป็นไรแบบไม่ต้องออกข้างนอกก็ได้ ทุกคนอยากช่วยก็สามารถแบบสั่ง Grab สั่ง ไลน์ แมน อะไรอย่างงี้ได้นะ หรือว่าเดินไปซื้อสั่งกลับบ้านได้นะจ๊ะ เออโอเค แต่ว่าวันนี้นุ่นจะออกไปตะลุยข้างนอกทั้งวันใช่ไหมนุ่นจะใช้เป็นกันแดดนะคะ ซึ่งกันแดดที่นุ่นใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้ Prohada นะคะ Perfect Protection นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ Essence Base ก็คือแบบใช้เป็นแทนแบบ Primer หรือว่าเป็น Makeup Base ได้เลยนะคะ ของเขาเนี่ยจะมี สาม สูตร สาม สีนะคะ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีขาว จะช่วยในเรื่องการเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ผิวเนียนเรียบ ส่วนตัวที่สองนะคะ จะมีสีชมพูอ่อนๆนะคะ จะช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใส มีออร่านะคะ ก็คือเหมือนทาลงไปเนี่ยจะช่วยลดรอยดำรอยแดงบนผิว ส่วนสีที่สามเนี่ยจะเป็นสีเนื้อหน่อยนะคะ เบจเบจหน่อยตัวนี้จะทำให้ผิวดูกระชับนะคะ แล้วก็เปล่งประกาย นี่เขาจะมีสามสูตรนะคะสำหรับโปรฮาดะ แต่ว่าตัวนี้จะบอกว่าอ่อนโยนมาก ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็สารที่ก่อให้เกิดการแพ้ใดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดที่แบบไม่เหนียวเหนอะหนะ แนะนำสำหรับผิวบอบบางเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เขายังมี anti pollution นะคะ ก็คือจะช่วยแบบป้องกันฝุ่นละอองต่างๆ ที่จะมากระทบผิวหรือว่าจะแบบเข้าไปในผิวนะคะ ปังมากนะ นุ่นจะใช้เป็นสีเบจนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ผิวดูกระชับ แล้วก็เปล่งประกายนะคะ ตัวนี้นอกจากเป็นกันแดดแล้วยังเป็น makeup base แล้วก็มีประสิทธิภาพในการช่วยล็อกเมคอัพด้วยทุกคน ก็คือทำให้แบบเมคอัพติดทนขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายมาก จะบอกว่าจำเป็นมากเลยนะ กรุงเทพช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย แต่ว่ากรุงเทพมีหน้าเดียวก็คือหน้าร้อนกับหน้าร้อนมาก ซึมเร็วมากนะคะ นุ่นเป็นคนแบบไม่ไม่ชอบรออยู่แล้ว ก็คือแบบซึมเลยอะหน้าเราก็จะดูแบบเปล่งประกาย ผิวดูกระชับขึ้นนะคะ เออ แบบงงๆ เพราะกันแดดนะเนี่ย ต่อมาเราก็จะทารองพื้นนะคะ พวกค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ย นางป้องกันนะ เพราะว่าตัวนี้มี anti pollution ไง ก็คือแบบป้องกันมลภาวะฝุ่นต่างๆนะคะ ถ้าใครที่แบบกลัวฝุ่น แพ้ฝุ่น เป็นผดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ปกป้องได้นะคะ ชั้นหนึ่ง ก็ถือว่าแบบ เออ เป็นเกราะป้องกันไประดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมส แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ พกแอลกอฮอล์ไปล้างมือนะจ๊ะ แอลกอฮอล์ต้องอะไร ยี่ห้ออะไรนักเรียน อ๋อ ขายของ โปรโมชั่นจะมีมาเรื่อยๆเลย ก็คืออยากให้คนไทยอ่ะ เน้นรักษาความสะอาด แต่ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าใครแบบไม่ได้ออกแดดกลางแจ้งอ่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมี anti blue light ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าป้องกันแสงสีฟ้า เวลาที่เราแบบเล่นมือถือ หรือว่าดูหน้าจอคอมพิวเตอร์เวลาอยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ย เออ ตัวเนี้ยช่วยป้องกันแสงสีฟ้าด้วยนะคะ เป็นกันแดดที่แบบทรงประสิทธิภาพมาก
ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปหาตุกตุกกันทุกคน ก็คือเราจะเที่ยวไทยด้วยตุกตุกค่ะวันนี้ ที่แรกเราจะไปวัดกัลยากันนะคะ ก็คือจะเป็นวัดที่เอ่อคนไปน้อย มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่าในช่วงเนี้ยพวกศาสนสถานพวกโบสถ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่เปิดให้เข้า เราก็ไปเอาบรรยากาศเนาะโดยรอบ มารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย เดี๋ยวเราจะดูซิว่าเราจะมีโชคมีชัยไหมนะ หรือว่าเราจะมีแต่ฝุ่น
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราใช้โฟฮาดะ กันฝุ่นกันแดด นี่เราต้องรักษาความสะอาด <laughs> เราจะมาไหว้เอาฤกษ์เอาชัย เขาบอกว่าปีใหม่ต้องมาไหว้ วันนี้จะขึ้นชื่อเรื่องขอโชคขอลาภขอเงินขอทองนะคะ เออ แล้วก็วัดเนี้ยจะติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยสวยมาก โอ้ร้อนมาก ต่อไปเราจะไปมนนมสดเพราะอะไร หิว ส่วนตัวล้วนๆ สนุกดีเหมือนกันนะ พูดถึง ไม่ได้แบบ feel นี้นานแล้วอะ ตั้งแต่สมัยเรียน ซุปข้าวโพดค่ะ เนยน้ำตาลค่ะ น้ำอัญชันมะนาวค่ะ นมจืดค่ะ
จืดเย็นแก้วค่ะจืดเย็น
ไปหาที่นั่งกัน แล้วสั่งอย่างเยอะด้วยความหิวทุกคน นี่จ้า ไปแล้วจ้า ซุปข้าวโพดเคยกินครั้งแรก ทำไมมันดีทุกอันอย่างเงี้ย อร่อยมาตั้งแต่เด็กจนโต อืม พ่อต้องดูมันน่ากินมากเว้ย แล้วดูชิ้นไข่ปลาหมึกดิ โคตรใหญ่ My God อืม อร่อยมาก ไข่ปลาหมึกย่าง อืม ฟังนะ ทุกร้านในเยาวราชเจอร้านนี้ตาย ร้านหน้าสำเพ็งตาย ไม่จ่ายแล้วหน้ากากยืนกิน อร่อยจริง หลังจากที่เราออกจากร้านมนเราเดินมาหน่อยก็ถึงเสาชิงช้าแล้วทุกคน มาเที่ยวเสาชิงช้าซะหน่อย นี่ ตอนนี้เราเดินเล่นอยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะคะ หลังจากที่นั่งตุ๊กตุ๊กมาลงนี่เดินเราจะเดินไปที่ปิดที่หน้าสำเพ็งเนาะ เพราะว่าอยากเดินดูไงเขาว่าสวยมาก แถวเนี้ยจะมีแบบศิลปะงานแบบว่าฝาผนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันสวยให้ความรู้สึก feel แบบเหมือนอยู่คลองเกาหลีอะ ถ่ายรูปสวยมากถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีของขายด้วยนะคะทุกคนตรงนี้มีร้านขายของเล่นด้วยทุกคนถ้าใครอยากดูพี่นุ่นช็อปนะคะก็กดไลค์คลิปนี้มาถ้าครบ หนึ่งหมื่น ไลค์เดี๋ยวเราจะมาแน่นอน ใส่ผ้าถุงเข้ากับคุณยายด้วย ลายเดียวกับคุณยายเลยเอาไงอะ เอามะยมหนึ่งค่ะ อุ้ยปลาร้าเหรอ
ปลาร้าสับปลาร้าตอน
โอ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ครบเรียกได้ว่าไปเที่ยวหลายที่อยู่เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูแมสนะคะนี่เขาบอกว่าเป็นกันแดดล็อกเมคอัพใช่ไหม ก็มีติดเมคอัพนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเราใส่แมสสีขาวด้วยเพื่อที่จะได้เห็นชัดว่าเออมันติดประมาณแค่นี้จริงๆนะคะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมคือแบบเดินทั้งวันเหงื่อร้อนๆนะคะก็ยังแบบเป๊ะปังหน้าดูดิเออล็อกเมคอัพที่แท้ true นะคะส่วนกันแดดโปรฮาดะนะคะถ้าใครที่สนใจนะก็หาซื้อง่ายมากเลยตามวัตสันก็มีนะคะแล้วก็มีโปรบ่อยด้วยนะจากราคาหลอดละห้าร้อยเก้าสิบนะคะก็มีลดเรื่อยๆเลยนะคะบางทีก็ลดไปถึงสองร้อยเก้าสิบเลยก็มีนะสำหรับใครที่สนใจกันแดดแบบดีๆคุณสมบัติครบแบบนี้นะคะก็ไปหาดูกันได้นะจ๊ะโอเคสุดท้ายก็อยากฝากนิดนึงนะคะในเรื่องของการเว้นระยะห่างเนาะก็พยายามห่างๆผู้คนนะคะแล้วก็ไปในที่คนพลุกพล่านก็ระมัดระวังตัวใส่หน้ากากแล้วก็หมั่นใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ตลอดเวลาหรือว่าหมั่นล้างมือก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครจอยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาว่าครั้งหน้าอยากให้พี่นุ่นพาไปเที่ยวไหนอีกด้วยวิธีการไหนนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยนุ่นจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะและอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ให้นุ่นด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย